ครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับพบกับคุณปาน Channel นะ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม ทีมฟอร์เทรส 2 นะฮะ ในเซิร์ฟจีฮะเป็นแหละโหมด random ไอปืนนะ สาเหตุที่ผมไม่ได้ cast Xshot นะฮะ ก็คือโดนแบนครับผม 7 วันครับ เพราะว่า bug นะฮะ bug map ครับผม ไป bug อยู่ในม้าหมุนนะครับ ผมโดนแบนนะฮะ ก็วันที่2นู่นถึงจะปลดแบน ก็รอกันหน่อยนะ <laughs> โอ้ยตายครับผม เซ็งเลยครับผมไม่ได้เล่น Xshot ก็เล่นที่เกมนี้แทนนะผม ตายดิ400หมด random เหรอ รอครับผม คลิปนี้อาจจะ นานประมาณเกือบ10 นาทีได้มั้ง อุตส่าห์ตายครับผม ตายอีกครับผม ตายอีกครับผม ปืนโหดโหดโหด เจอปืนพลังงาน ไม่จำกัดว่า ยิงไปครับผม โดนหน่อยโดนหน่อยให้โดนหน่อย โดนนี่เป็นตายนะมึง อุ้ยเชี่ยตายอ่ะ ขออภัยในเสียงรบกวนด้วยนะครับผมกูเชี่ยโดน เฮ้ยใจเย็นใจเย็น อู้แหลกแหลกแหลก ไม่ใช่เซิร์ฟไทยนะผมเกมเนี้ย เซิร์ฟต่างประเทศนะ ไอ้ ไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้ อุ้ยโอ้ยเชี่ยตาย สัตว์เอ้ยปืนหาย โอ้โหปืนนี้ปืนโปรดปานมาก ปืนโหดปืนโหดครับผมหมัดเหล็กของเฮฟวี่ครับของตัวนี้นะฮะ เนี่ยตัวใหญ่ๆโอ้โหมันถือปืนอะไรเนี่ย ต่อไปมันถือปืนลูกซองอย่างเงี้ย เราไปเดเอาไปเดเอาไปแดก เอาไปแดกเอาไปแดกเอาไปแดก ตายอ่ะ ไอ้เหี้ยหมัดงอ อุ้ยโดนปืนไฟอะไรวะ sniper มันเล่นปืนไฟ อันนี้อะไรเนี่ย heavy ถือ bomb อันนี้อะไร เลื่อยหมอโอ้โห อันนี้บินได้ ไปอีกไปอีก S S ไปไฟคนกันนะฮะ เพิ่ม ยิงไปยิงไป ทีมไหนวะเนี่ย เราไปดิโอ้โหโดนปืนพกของสปายแม่ง ปืนนี้ ปืนในตำนานอีกแล้ว กระโดดไม่ได้เลย ปืนนี้นัดเดียวตายนะฮะ แรงแรงแรงสำหรับเซิร์ฟคีนะ อยู่ไหนอยู่ไหน นี่นี่นี่ขึ้นไปครับผม ฝรั่งมันเล่นโหดจังวะ อุ้ยโดนโดนถ้าโดนมึง ถ้าโดนเป็นตาย ถ้าโดนเป็นตายโอ้โห อย่าให้ได้สไนนะอย่าให้ได้สไนนะ ลูกซองครับผม โอ้ อันนี้ก็ลูกซองของสเกล ได้แต่ปืนลูกหวานแล้วอ่ะ อ้าวอ้าวอ้าวตายครับผมตายไป หลับไปหลับไป <laughs> เอ้ยหลับไปหลับไปเลย อุ้ยตายเลยเจอแกตลิงครับผม minigun อันนี้ปืนลูกซองของสเกลเอ้ยไม่ใช่ปืน นี่ลูกซอง <laughs> ถือดังกับปืนพก วางป้อมปืนนะ เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย ตายผมหู damage แรงมาก ปืนนี้เอือเชี่ยสไน อือฮึ ตัวนี้ ดูแม็กมัน <laughs> นี่กระทะไปทอดไข่ครับผม เอ้ยออกมาออกมา โอ้โหรัวรัวรัวใช้ได้ ตาย มีอยู่ทำไมโลกโลก โอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยไม่อยากตายเชี่ยปืนดีปืนดีไม่อยากตายครับผม เชี่ยเชี่ยตาย ไอ้เหี้ยมันจะร้องหา medic อะไรนักหนา ก็7 นาทีแล้วนะครับผมก็ เล่นไปอีกสักหน่อยแล้วกัน นะครับผม ถ่าย พอมีคลิปลง channel หน่อยฮะ สเกล rocket jump หัวกะโหลก ปืนหาแล้วเนี่ย ถ้ายิงปืนโคตรเท่เลยเหี้ย หัวกะโหลกครับผม ใครจะไฟออกมาออกมา เอ้ยเอ้ยเอ้ย หรือจะเอาหรือจะเอา ไม่มีสิทธิ์ เจอ minigun นะฮะ ตัวเดิมอีกเหรอ ไม่ใช่ตัวเดิม แต่ก็ปืนเดิมครับผม ตาย มึง อะ อะไรวะ <laughs> เดโมถือบอมเหรอ รับไปเลย แรงแรง อะไรหรือจะเอาหรือจะเอา เอาตายอีก ไปแล้วครับผมกระสุนแรงกระสุนโหดเทพ เทพขิงขิง ดูฮะเวลาโดนยิงคนตายครับผมนี่สลาย สลายไปดิ ไม่ใช่ทีวีนะเว้ย <laughs> สเกลบ้านมึงอะยิง RPG ได้สัส ผมก็นะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ของผมด้วยนะครับ บายครับผม